พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระศาสดาของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณทรงบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงสงสารสั่งสอนเวไนยนิกรทุกถ้วนหน้า เป็นนาถาอันเอกของโลก ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท พระธรรมคำทรงสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรมอันประเสริฐทนต่อการพิสูจน์ทุกกาลทุกสมัย เป็นนิยานิกธรรมสามารถน้อมนำผู้ประพฤติปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์ ประสบสันติสุขได้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมพระธรรมเจ้าอันประเสริฐนั้น สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบ เป็นพยานในพระธรรมคำทรงสอนของพระพุทธเจ้า ว่าปฏิบัติตามได้จริงและมีผลประเสริฐจริง เป็นศาสนทายาทสืบต่ออายุพระพุทธศาสนามาตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมนมัสการพระสงฆ์เจ้าหมู่นั้น สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบนมัสการ ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรสุมน ที่เคารพอย่างสูง ขอแสดงความ ปรารถนาดี ต่อผู้คริธรรมทุกท่านวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นวันอาทิตย์ที่สองของการบรรยายธรรม ในชุดสังวรห้าสำหรับวันนี้ ท่านอาจารย์จะได้แสดง สังวรข้อที่สองและที่สามสืบต่อจากคราวก่อน ได้แก่ สติสังวร และญาณสังวร ในนามของเหล่าศิษยานุศิษย์ที่ประชุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ใครขอกราบอาราธนานิมนต์ ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรสมนได้เมตตาแสดงธรรมในหัวข้ออย่างดังกล่าวเพื่อประดับปัญญาบารมีของเหล่าศิษยานุศิษย์ด้วย กราบอาราธนามาด้วยความเคารพอย่างสูง
ขอเจริญพร ท่านผู้เป็นประธานคืออาจารย์นิสาและก็ท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านเรามาร่วมศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพื่อที่จะ เพิ่มพูนกุศลศรัทธา และสติปัญญาให้ได้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อที่จะได้นำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตให้ได้รับประโยชน์และความสุขในฐานะที่เรามีพระรัตนตรัย เป็นสรณะเป็นที่พึ่งพระธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงทรงสั่งสอน ย่อมเป็นสรณะ เป็นเครื่อง ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพราะว่าพระกรุณาคุณ พระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณที่ทรงแสดงพระธรรมนั้นล้วนแต่เป็นประโยชน์ที่จะเกิดกับชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราได้มาศึกษาเรื่องสังวรห้า สังวรห้านั้น ที่มาของสังวรห้า ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงแสดง ไว้ในปริสัมภิทามรรคท่านเท้าความถึงว่าปุถุชนผู้ไม่ได้ เห็น พระอริยเจ้าไม่ได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระอริยเจ้าไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าอันมีสติปัฏฐานเป็นต้นก็เป็นเหตุให้สับสน เพราะฉะนั้นพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงเนี่ยก็ทรงชี้นำว่า ธรรมใดที่จะเป็นเหตุนำให้ ได้เข้าถึง พระธรรม ได้เห็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระอริยเจ้าสำหรับปุถุชนก็เป็นธรรมดาที่ยังไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นพระอริยเจ้า แต่ว่า เมื่อเราได้ รู้ได้ทราบเราได้มีศรัทธาใน คำสอนของพระอริยเจ้าคือคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายเราก็มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงวินัย คือเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์เนี่ยไว้สองอย่าง ในวินัยสองอย่างนั้น สังวรวินัยอย่างหนึ่งปหานวินัยอย่างหนึ่งสังวรวินัยก็มีห้า ที่เราได้ ว่ากันมาตามดับก็คือศีลสังวรสติสังวรญาณสังวรขันติสังวรวิริยะสังวร นี่เรียกคือปหานวินัย สังวรนั่นหมายถึงธรรมที่ เป็นเครื่องกั้น ธรรมที่เป็นเครื่องกั้น กั้นบาปกั้นอกุศล เพราะว่ากระแสของกิเลสทั้งหลายเนี่ยถ้าพระพุทธองค์ไม่ได้ทรง แสดงธรรมที่เป็นเครื่องกั้นแล้วชีวิต เราทั้งหลายเนี่ยก็จะไหลไปตามกระแสของโลกของกิเลสดังนั้นเราจะเห็นว่า กระแสของโลกหรือความเป็นไป ในทางโลกที่คนทั่วไปแสวงหาก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือเรียกว่าความอยู่ดีกินดีความมีเศรษฐกิจดีอะไรก็แล้วแต่นั่นก็คือ เรื่องของกามคุณเรื่องของกามสุขัลลิกานุโยคแค่นั้นแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะน้อมนำ ให้เกิดกิเลส ถ้าหากว่าไม่มีคุณธรรมศีลธรรมเป็นเครื่อง พื้นฐานของจิตใจไว้บ้างเนี่ย คนเราก็จะมุ่ง ที่จะได้จะมีจะเป็นเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้ ระลึกถึงคุณธรรมหรือศีลธรรม นั้นที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ธรรมเป็นเครื่องกั้นกระแส ไอ้ความโลภความโกรธความหลงไม่ให้มันรุนแรงนักนั้นที่พระองค์ทรงแสดง ว่าสติเป็นเครื่องกั้นกระแสในโลกเรากล่าวว่าสติเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย กระแสเหล่านั้นย่อมปิดกั้นได้ด้วยปัญญาคือสติเนี่ยเป็นเครื่องกั้นได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้า <coughs> มีปัญญาเข้าไป รู้แจ้งตามความเป็นจริงของสรรพสิ่งทั้งหลายที่เรา แสวงหากันเรารู้ รับรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ย นั้นกระแสอะไรบ้างในโลกเนี่ยก็กระแส อะไรก็ตามที่ คนเราเกิดคลั่งไคล้เกิดนิยมเราก็จะเห็นว่าเป็นยุคเป็นสมัย ที่เราตื่นกับกระแสความเจริญของวัตถุนิยมต่างๆเหล่านั้น แล้วก็พากัน ไม่ระงับยับยั้ง บางทีก็ เป็นกระแสที่นำไปสู่ความเสื่อมความหายนะจะเป็นอบายมุขต่างๆก็ตามสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ถ้าไม่อาศัยสติปัญญาเข้าไป สอดส่องพิจารณาให้ชัดเจนแล้ว มันก็ไปตามกระแสของโลกนั้นเรื่องของ ข้อธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรง ให้เราได้ระลึก ได้รู้ ฝึก ให้มีสำนึกก็คือสติสังวร ซึ่งศีลและสังวรนั้นเป็นการสำรวมทางกายและทางวาจา ส่วนสติสังวรและญาณสังวรเนี่ยเป็นการสำรวม หรือว่าระวังหรือว่าสร้างกำแพง สร้างเครื่องกั้น กระแสกิเลสขึ้นในทางจิต ของเรา ปกติจิตของเรานั้นก็รับรู้อารมณ์ต่างๆเรื่องราวต่างๆเนี่ยมากมาย แต่สิ่งที่เราไปรู้แล้ว ความรู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันมี กระแสของความต้องการความโลภความปรารถนาอยากจะได้เนี่ยมันแรงแค่ไหน ถ้ามันแรงมันก็ก่อให้เกิดทุจริตทีนี้มันไม่แรงในขั้นถึงทุจริตก็ตามแต่ว่าความพอหรือความ ที่จะ อาศัยไอ้ปัจจัยสิ่งที่เราต้องการเหล่านั้นเนี่ยมัน มันไม่มีขอบเขต นั้นท่านจึงว่าไอ้ ความต้องการเนี่ยมันไม่มีเต็มมีอิ่ม นั้นกระแสของ กิเลสทั้งหลายเนี่ย มัน ไหลเชี่ยวไปในรูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายเนี่ยมันก็พัดพาให้จิตใจ เราฝัดแฝงจิตใจเรา ไหลไปตามกระแสที่ มันเป็นกามมสุขัลลิกานุโยคหรือกามคุณอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นฉะนั้นสติ และญาณสติสังวรที่สังวรนี่ก็คือการสำรวม ระวัง ฉะนั้นระวังที่ กระแสของกิเลสมันจะเกิด ทางไหนได้บ้างก็ทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เรียกว่าทางอายตนะภายในทั้งหกนี่ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ตามันก็มี สิ่งที่น่าพอใจน่ายินดีคือ ไอ้วัตถุ ที่เราต้องการ จะเป็น ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่มันมีสีสันสวยงามต่างๆงั้นเรา ไป ห้างสรรพสินค้าไปอะไรเหล่านั้นมันจะ เห็นแล้วมันสะดุดตาเพราะงั้นก็จะสร้างไอ้ สีแสงต่างๆเนี่ยให้มันเกิดน่ายินดีน่าพอใจ นั่นก็คือ เมื่อเราตาเห็นแล้วเนี่ย มันก็จะขาดสติ ความรู้สึก หรือเสียงที่มันไพเราะต่างๆแล้วก็คนก็พยายามที่จะประดิษฐ์สร้าง เครื่องเสียงเครื่องอะไรต่างๆให้มัน ฟังมีความไพเราะเพราะพริ้ง ทำให้จิตใจ เกิดความเคลิบเคลิ้มความพอใจ มันก็มีความต้องการความปรารถนาอยากจะได้ ไอ้วัตถุ ต่างๆเหล่านั้น